นี่ก็มาดูงานตรวจเช็คสภาพใช้งาน ก็เป็นเลื่อยยนต์ของตัว โคมัสึซีน็อก จี สองห้าศูนย์หนึ่ง เลื่อยยนต์น้ำหนักเบาตัวนี้ อาการเร่งไม่มันส่งมา เดินเบาดับ ตัวเครื่องล้างให้หมด ทุกส่วนข้างล่าง หรือล้างใหม่หมดทุกอย่างตรวจเช็ค เช็คคาบูให้ใหม่ ระบบน้ำมันหล่อลื่น บาโซ่ทุกอย่าง ข้างล่างล้างให้หมด ความสวยงามน้ำหนักเบาสำหรับรุ่นนี้ เบาดี สะดวกใช้งานคล่อง นี่ก็เป็นเครื่องส่งมาซ่อมทุกอย่าง สวิตช์ดับอยู่ที่นี่ โช้คอยู่ตรงนี้ คงไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงกัน เสียงเบานิ่มๆ เสียงไม่ดังมากพอดี สำหรับรุ่นนี้ ก็ประมาณนี้คร่าวๆ เล็กเบาก็กำลังพอตัว สำหรับ ซี ซี เหมาะกับงานเบาๆ ไม่หนักมากเท่าไหร่ ถ้างานหนักก็คงต้องเค้น ใช้เวลาตัดนานหน่อย น้ำหนักเบาดี เหมาะกับทัดรัด นี่ Zenoah สองห้าศูนย์หนึ่ง โอเค ประมาณนี้